อาณาจักรอียิปต์โบราณ หรือดินแดนไอยคุปต์ เป็นหนึ่งในดินแดนแห่งอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ทางตอนบนของทวีปแอฟริกา บนริมฝั่งแม่น้ำไนล์ อารยธรรมอียิปต์สืบเนื่องมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ และเริ่มปรากฏชัดเมื่อประมาณ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล จากการรวบรวมอำนาจของอียิปต์บนและอียิปต์ล่าง ภายใต้พระราชอำนาจของฟาโรห์นาเมอร์ ซึ่งเป็นปฐมกษัตริย์พระองค์แรกของอียิปต์ ผ่านกาลเวลาและประวัติศาสตร์อันยาวนานจากสมัยอาณาจักรเก่า ในช่วงต้นยุคสำริดจนมาถึงสมัยอาณาจักรกลาง และสมัยอาณาจักรใหม่ ซึ่งในยุคอาณาจักรใหม่นี้เอง ที่อารยธรรมอียิปต์ได้รุ่งเรืองถึงจุดสูงสุด ครอบคลุมพื้นที่ไปถึงนูเบียและตะวันออกใกล้ อียิปต์มีฟาโรห์ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ พระองค์จาก สามสิบเอ็ด ราชวงศ์ ในจำนวนนี้มีฟาโรห์ที่ได้รับการยกย่องพระเกียรติ และได้รับพระราชสมัญญานามว่ามหาราชทั้งสิ้น สี่ พระองค์ คือฟาโรห์ Ramesses ที่สอง ฟาโรห์อาเมนโฮเตปที่สาม ฟาโรห์ทุตโมสที่สาม และฟาโรห์ปโตเลมีที่สองฟิลาเดลฟูส ฟาโรห์ Ramesses ที่สองหรือ Ramesses ที่สอง คือฟาโรห์พระองค์ที่สามในราชวงศ์ที่ สิบเก้า แห่งอียิปต์ ทรงประสูติเมื่อราว หนึ่งพันสามร้อยสาม ปีก่อนคริสตกาล พระราชบิดาของพระองค์คือฟาโรห์เซติที่หนึ่ง และพระราชมารดาคือพระนางทูยา ทรงได้รับการขนานพระนามว่า Ramesses มหาราชและมหาบรรพชน เนื่องจากทรงเป็นฟาโรห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพระองค์หนึ่งของอียิปต์ ที่มีพระราชอำนาจมากที่สุดและครองราชย์นานที่สุดในประวัติศาสตร์อียิปต์ เมื่อทรงมีพระชนม์ได้ สิบสี่ ชันษา ฟาโรห์เซติที่หนึ่ง ซึ่งเป็นพระราชบิดา ก็ได้ทรงสถาปนาเจ้าชาย Ramesses ขึ้นเป็นเจ้าชายอุปราช และมีหน้าที่เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ต่อมาพระองค์ก็ทรงขึ้นครองราชย์เป็นฟาโรห์ Ramesses ที่สอง เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ปีก่อนคริสตกาล ขณะที่มีพระชนม์ได้ ยี่สิบสี่ ชันษา และอภิเษกสมรสกับพระนางเนเฟอร์ตารี พระอัครมเหสีผู้ดำรงตำแหน่งราชินี และพระมเหสีองค์ที่สอง คือพระนางไอเซตโนเฟรต นอกจากนี้ยังมีพระชายาและพระสนมอีกหลายพระองค์ เช่นพระนางมาอัตทอเนเฟรู ซึ่งเป็นพระราชธิดาของกษัตริย์ฮิตไทต์ พระนางเมริตาเมน พระนางบินทานาถ พระนางเนเบตตาวี และพระนางเฮนุตไม ฟาโรห์ Ramesses ที่สอง ทรงอภิเษกสมรสหลายครั้งด้วยเหตุผลทางการเมืองและความรัก ทรงมีพระราชโอรสและพระราชธิดามากมายถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ พระองค์ คาดว่าเป็นพระราชโอรส แปดสิบ พระองค์ และพระราชธิดา หกสิบ พระองค์ แต่ด้วยรัชสมัยที่ยาวนานของพระองค์ ทำให้รัชทายาทหลายพระองค์ต้องสิ้นพระชนม์ลงก่อน ส่วนพระมเหสีสองพระองค์ที่ทรงมีบทบาทสำคัญ คือพระนางเนเฟอร์ตารีและพระนางไอเซตโนเฟรต โดยพระนางเนเฟอร์ตารีได้ชื่อว่าเป็นราชินีผู้เลอโฉม ที่ทรงมีพระปรีชาสามารถด้านภาษาและการทูต พระนางทรงปรากฏอยู่ในพงศาวดารอียิปต์อยู่บ่อยครั้ง รวมถึงพระรูปแกะสลักพระสาธิสลักษณ์ในสุสานที่หุบผาราชินี และรูปสลักขนาดเล็กที่ทรงประทับยืนอยู่ข้างพระบาทของพระสวามีในวิหารแห่งคานัก ในขณะที่พระนางไอเซตโนเฟรตกลับถูกปิดบังตัวตน และไม่ปรากฏพระสาธิสลักษณ์อยู่ที่วิหารใด ทั้งที่นูเบีย คานัก และลักซอร์ แม้ว่าพระนางจะเป็นผู้ให้กำเนิดรัชทายาทสองพระองค์แก่ฟาโรห์ Ramesses ที่สอง โดยเฉพาะเจ้าชายคาเอมวาเซตหรือแคมเวเซต ที่ทรงเป็นที่โปรดปรานมากที่สุดในบรรดาพระราชโอรส และทรงดำรงพระอิสริยยศในตำแหน่งบรมครูแห่งเหล่าช่างฝีมือแห่งเทพทา ซึ่งเป็นตำแหน่งตามหลักความเชื่อแบบเมมฟิส ที่เทียบได้กับตำแหน่งมหาปุโรหิตแห่งเทพอามุนในทิปส์ ฟาโรห์ Ramesses ที่สองทรงเป็นฟาโรห์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุด สิ่งก่อสร้างที่ใหญ่โตอลังการในรัชสมัยของพระองค์ ล้วนแล้วแต่แสดงถึงคุณูปการและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ แม้ว่าราชวงศ์ที่ สิบเก้า จะไม่ใช่ชาวใต้จากกลุ่มชนชั้นสูงในเมืองทิปส์ แต่เป็นชาวเหนือบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์ ซึ่งเริ่มขึ้นสู่อำนาจด้วยการรับราชการในกองทัพในสมัยของฟาโรห์ Ramesses ที่หนึ่ง ซึ่งเป็นพระอัยกาหรือปู่ ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นนายทหาร ในรัชสมัยของฟาโรห์โฮเรมเฮฟ นอกจากนี้ ฟาโรห์ Ramesses ที่สองยังทรงเป็นนักปกครองและนักรบที่เก่งกาจ พระองค์ทรงนำความเจริญรุ่งเรืองและความมั่งคั่งมาสู่อียิปต์ พระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์ คือการสถาปนาเมืองพีราเมซิส บนดินแดนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์ขึ้นเป็นเมืองหลวงใหม่ของอียิปต์ ซึ่งปัจจุบันคือหมู่บ้านกันติ ใกล้กับโบราณสถานเมืองอวาริสในอียิปต์ เมืองนี้เป็นสถานที่ประสูติของฟาโรห์ Ramesses ที่สอง และเคยเป็นที่ตั้งของพระราชวังฤดูร้อนของฟาโรห์เซติที่หนึ่ง ความสัมพันธ์ทางครอบครัวจึงอาจมีส่วนในการตัดสินพระทัยในการย้ายเมืองหลวงมายังเมืองพีราเมซิสแห่งนี้ แต่เหตุผลทางด้านจุดยุทธศาสตร์และภูมิรัฐศาสตร์ก็มีความสำคัญเช่นกัน เนื่องจากเมืองนี้อยู่ใกล้กับเมืองประเทศราชในเอเชีย และอยู่ติดกับพรมแดนของจักรวรรดิฮิตไทต์ ทำให้หน่วยสืบราชการลับและนักการทูต มารายงานข่าวให้ฟาโรห์ทรงทราบได้เร็วกว่ามาก อีกทั้งยังสามารถระดมพลได้อย่างรวดเร็วเมื่อมีการรุกรานตามแนวชายแดน เมืองพีราเมซิส สร้างขึ้นบนฝั่งแม่น้ำพีลาซิแอก ซึ่งเป็นสาขาของแม่น้ำไนล์ และเป็นหนึ่งในเมืองที่ใหญ่ที่สุดของอียิปต์โบราณ มีพื้นที่ประมาณ สิบแปด ตารางกิโลเมตร กว้าง สาม กิโลเมตร ยาว หก กิโลเมตร มีคลองและทะเลสาบหลายแห่ง จนได้รับการขนานนามว่าเวนิสแห่งอียิปต์ ในช่วงต้นพระชนชีพ ฟาโรห์ Ramesses ที่สองทรงดำเนินการสู้รบหลายครั้ง โดยทรงปราบปรามชาวนูเบียทางตอนใต้และลิเบียจนยอมสวามิภักดิ์ และได้ขยายพระราชอำนาจเข้าไปยังเอเชีย โดยปราบปรามชนเผ่าต่างๆ และยึดคืนดินแดนที่เคยสูญเสียไปให้ชาวนูเบียนและชาวฮิตไทต์ คาดว่าในช่วงรัชสมัยของพระองค์ กองทัพอียิปต์มีกำลังพลประมาณหนึ่งแสนนาย ซึ่งเป็นกองกำลังที่น่าเกรงขามและมีแสนยานุภาพมากที่สุดในขณะนั้น ในปีที่สองของการครองราชย์ พระองค์ทรงเอาชนะโจรสลัดทะเลเชเดน ที่ออกปล้นสะดมตามแนวชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน โดยโจมตีเรือบรรทุกสินค้าที่เดินทางมายังอียิปต์ ซึ่งชาวเชเดนพวกนี้มาจากทางชายฝั่งไอโอเนีย ของดินแดนอนาโตเลียตะวันตกเฉียงใต้และเกาะซาร์ดิเนีย โดยฟาโรห์ Ramesses ที่สองทรงวางกองกำลังทหาร ทั้งทางบกและทางเรือไว้ตามจุดยุทธศาสตร์แนวชายฝั่ง เมื่อโจรสลัดบุกเข้าโจมตีเรือสินค้า ก็ทรงยกทัพเข้าโจมตีและสามารถเอาชนะได้ในครั้งเดียว การกรีธาทัพไปยังซีเรียครั้งแรก เกิดขึ้นในปีที่สี่ของการครองราชย์ พระองค์ทรงกรีธาทัพเข้ายึดนครอามูรู ซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิฮิตไทต์ ตามหลักฐานที่ปรากฏอยู่ในแผ่นจารึกแห่งนาเอลคาบ ที่ถูกค้นพบใกล้กับเมืองเบรุต ประเทศเลบานอน แต่คำจารึกส่วนใหญ่อ่านไม่ออก เนื่องจากการผุกร่อนจากสภาพอากาศ การกรีธาทัพไปยังซีเรียครั้งที่สอง เกิดขึ้นในปีที่ห้าของการครองราชย์ พระองค์ทรงวางแผนที่จะขยายพรมแดนของจักรวรรดิอียิปต์ไปยังซีเรีย จึงทรงรับสั่งให้ผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆขึ้นที่เมืองพีราเมซิส คาดว่าสามารถผลิตอาวุธได้ถึง หนึ่งพัน ชิ้นภายในหนึ่งสัปดาห์ รถม้าศึก สองร้อยห้าสิบ คันภายในสองสัปดาห์ และโล่ หนึ่งพัน ชิ้นภายในหนึ่งสัปดาห์ครึ่ง จากนั้นพระองค์ก็ทรงกรีธาทัพไปโจมตีลิแวน ซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิฮิตไทต์ แต่กองกำลังของชาวฮิตไทต์มีมากกว่า ฟาโรห์ Ramesses ที่สองจึงต้องทรงนำทัพกลับอียิปต์ การกรีธาทัพไปยังซีเรียครั้งที่สาม เกิดขึ้นในปีที่เจ็ดของการครองราชย์ เมืองคานาอัน ซึ่งขึ้นต่อจักรวรรดิอียิปต์ได้เริ่มก่อการกบฏขึ้น โดยได้รับการสนับสนุนจากจักรวรรดิฮิตไทต์ ฟาโรห์ Ramesses ที่สองจึงทรงยกทัพกลับไปยังซีเรียอีกครั้ง โดยแบ่งออกเป็นสองกองทัพ ทัพแรกนำโดยเจ้าชายอามุนเฮอเคเปเชฟ ซึ่งเป็นพระราชโอรสและมกุฎราชกุมาร ยกทัพข้ามแม่น้ำเนเกฟจนถึงทะเลสาบเดดซี และเข้ายึดอาณาจักรเอโดมไว้ได้ ส่วนทัพที่สองนำโดยฟาโรห์ Ramesses ที่สอง เข้าโจมตีนครเยรูซาเล็มและเมืองเยริโค จากนั้นจึงทรงยกทัพไปยังเมืองโมอับเพื่อสมทบกับพระราชโอรส และนำทัพใหญ่ไปยังเมืองเฮสบอน ดามัสกัส และคูมิดี ในที่สุดก็ทรงยึดเมืองอูปีและดินแดนโดยรอบดามัสกัสไว้ได้ การกรีธาทัพไปยังซีเรียครั้งที่สี่ ในปีที่ แปด และ เก้า ของการครองราชย์ พระองค์ได้ทรงกรีธาทัพข้ามแม่น้ำนาเอลคาบในประเทศเลบานอน และเคลื่อนพลไปทางเหนือสู่อาณาจักรอามูรูและเมืองดาปู ในที่สุดก็ทรงยึดเมืองไว้ได้ พระองค์จึงทรงสร้างศิลาจารึกไว้ที่เมืองเบตเชียน ในปีที่ เก้า ของการครองราชย์ เพื่อยืนยันพระราชอำนาจเหนือเมืองคานาอัน แต่แล้วหนึ่งปีต่อมา เมืองคานาอันก็ต้องตกไปอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิฮิตไทต์อีกครั้ง ยุทธการแห่งคาเดช เป็นการสู้รบที่เกิดขึ้นระหว่างอียิปต์และจักรวรรดิฮิตไทต์ที่เกิดขึ้นเมื่อ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ปีก่อนคริสตกาล ในรัชสมัยของฟาโรห์ราเมซิสที่สองและพระเจ้ามูวาตัลลิ หรือพระเจ้าฮัตตูชิลีที่สาม บริเวณแม่น้ำโอรอนเตส ทางต้นน้ำของทะเลสาบฮอม ในเมืองคาเดช ซึ่งเป็นเมืองโบราณของอาณาจักรลิแวน ตามแนวพรมแดนของประเทศเลบานอนและซีเรียในปัจจุบัน ยุทธการในครั้งนี้ ถือเป็นการรบที่ใช้รถม้าศึกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ มากถึง ห้าพัน ถึง หกพัน คัน โดยทางอียิปต์มีกำลังพลประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน นาย และกำลังพลของฮิตไทต์มีประมาณ ห้าหมื่น นาย นอกจากนี้ยังมีกองกำลังทหารรับจ้างชาวคานาอัน ที่เรียกว่าเนริน ที่มีความจงรักภักดีต่ออียิปต์เข้าร่วมในการรบด้วย สงครามแห่งคาเดช ถือเป็นสงครามที่เก่าแก่ที่สุดที่ได้รับการบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ เพื่อขยายอำนาจและดินแดนของอียิปต์ ในครั้งนั้น ฟาโรห์ราเมซิสที่สองทรงกรีธาทัพไปทางทิศเหนือ ตามแนวชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเข้าไปยังอาณาจักรลิแวน แต่พระเจ้ามูวาตัลลิได้ส่งสายลับเข้าไปทูลข่าวปลอมแก่ฟาโรห์ราเมซิสที่สอง ว่าพระองค์ทรงเกรงกลัวกองทัพอียิปต์และทรงถอนทัพออกไปจากคาเดชแล้ว ฟาโรห์ราเมซิสที่สองจึงทรงนำทัพไปเรื่อยๆ จนถูกทัพของฮิตไทต์ซุ่มโจมตี ในขณะที่ทางฝ่ายฮิตไทต์ใกล้จะมีชัยเหนืออียิปต์ ก็ปรากฏว่ากองกำลังทหารของฮิตไทต์เริ่มแตกแถว จึงเปิดโอกาสให้กองทัพอียิปต์โจมตีกลับ และขับไล่ทหารฮิตไทต์ออกไปจากเมืองคาเดชได้ ในท้ายที่สุด ฟาโรห์ราเมซิสที่สอง ก็ตัดสินพระทัยทำสนธิสัญญากับพระเจ้ามูวาตัลลิที่เมืองคาเดชเพื่อยุติความขัดแย้ง เป็นที่มาของสนธิสัญญาสันติภาพฉบับแรกที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก โดยสนธิสัญญานี้ได้รับการบันทึกเป็นสองฉบับ ฉบับหนึ่งเป็นอักษรอียิปต์โบราณ ส่วนอีกฉบับหนึ่งเป็นอักษรคูนิฟอร์ม ซึ่งเป็นภาษาฮิตไทต์ จารึกข้อความ สิบแปด บทความ ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับสันติภาพระหว่างอียิปต์และจักรวรรดิฮิตไทต์ แต่ไม่ได้มีการกำหนดเขตแดนที่แน่นอนเอาไว้ จึงพออนุมานได้จากหลักฐานเอกสารในกระดาษปาปิรัสอนาสตาซีเอ ว่าเมืองเหนือสุดของอียิปต์คือเมืองซูเมอร์ ซึ่งอยู่ทางเหนือของไบบลอส นับตั้งแต่นั้นมา ชายแดนอียิปต์ทางทิศเหนือ ก็ปลอดภัยจากการรุกรานตลอดรัชสมัยของฟาโรห์ Ramesses II การกรีธาทัพไปยังนูเบีย ปรากฏหลักฐานบนภาพผนังวิหารแห่งเบธเอลวาลี ซึ่งมีภาพของฟาโรห์ Ramesses II และพระราชโอรสอีกสองพระองค์ คือเจ้าชายอามุนเฮอเคเปเซฟ และเจ้าชายคาเอมวาเซต กำลังต่อสู้กับชนเผ่าต่างๆทางตอนใต้ ขณะทรงประทับราชรถศึก นอกจากพระราชกรณียกิจที่สำคัญเกี่ยวกับการสงครามที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว ฟาโรห์ Ramesses II ยังเป็นกษัตริย์ที่ครองราชย์นานที่สุดถึง หกสิบหก ปี สอง เดือน ในรัชสมัยของพระองค์ มีการจัดงานฉลองเทศกาลเซตถึง สิบสี่ ครั้ง ซึ่งตามธรรมเนียมของอียิปต์โบราณ จะมีการเฉลิมฉลองเทศกาลเซต ที่จัดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติและฉลองความยิ่งใหญ่ขององค์ฟาโรห์ เมื่อทรงครองราชย์ครบ สามสิบ ปี และครั้งต่อไปจะจัดทุกๆ สาม ปี ฟาโรห์ Ramesses II ทรงสิ้นพระชนม์เมื่อมีพระชนม์ได้ เก้าสิบ ชันษา เมื่อ หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม ปีก่อนคริสตกาล เดิมที พระศพของพระองค์ถูกฝังอยู่ในหุบผากษัตริย์ หรือ The Valley of the King สุสานหมายเลข เค วี เจ็ด แต่เนื่องจากมีการปล้นสุสานเกิดขึ้น เหล่านักบวชจึงย้ายพระศพมายังสุสานของราชินีอาโมสอินฮาปี แต่เพียง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงต่อมาก็ต้องย้ายพระศพ ไปเก็บรักษายังสุสานของมหาปุโรหิตปิเนตเจมส์ที่สอง หลายพันปีต่อมา มัมมี่ของพระองค์ก็ถูกค้นพบในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด หรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ในโลงไม้ธรรมดาที่เมืองลักซอร์ ก่อนจะถูกนำมาเก็บรักษาที่พิพิธภัณฑ์อารยธรรมอียิปต์แห่งชาติณกรุงไคโร และมีการนำผ้าลินินที่พันร่างออกบางส่วน เพื่อการศึกษาทางโบราณคดีและการตรวจสอบโดยใช้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ลักษณะมัมมี่เผยให้เห็นถึงพระนาสิกหรือจมูกงุ้มแหลม กรามแข็งแรง พระวรกายสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ปอยพระเกศาสีขาว ซึ่งถูกย้อมเป็นสีแดงอ่อนด้วยเฮนน่า ยาวประมาณ ห้า เซนติเมตร หนวดและเคราบางและผิวสีน้ำตาลอ่อน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด มอริส บูเกล แพทย์ชาวฝรั่งเศส ได้ทำการชันสูตรพระศพ และพบว่าสภาพมัมมี่มีความเสียหายมาก ประธานาธิบดีวาเลรีกิสการ์ดเดสแตงแห่งฝรั่งเศส จึงโน้มน้าวให้ทางการอียิปต์ส่งมัมมี่ไปเข้ารับการซ่อมแซมที่ฝรั่งเศส โดยได้จัดกองทหารเกียรติยศต้อนรับพระศพอย่างสมพระเกียรติ ในเดือนกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก หรือพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสิบเก้า เพื่อนำไปยังห้องทดลองของพิพิธภัณฑ์ฮูม ในปีเดียวกัน มัมมี่ได้ถูกทดสอบทางนิติเวช โดยปีแอร์เฟอร์นันเชคกันดี หัวหน้านักวิทยาศาสตร์และนิติเวช แห่งห้องปฏิบัติการระบุความผิดทางอาญาแห่งนครปารีส ได้ตรวจสอบรากผมของพระองค์ด้วยกล้องจุลทรรศน์ พบว่าเดิมที พระเกศาของพระองค์เป็นสีแดงอยู่แล้ว บ่งชี้ว่าพระองค์มาจากครอบครัวที่มีผมสีแดง เช่นชาวยุโรป ในอียิปต์โบราณเชื่อว่า ผู้ที่มีผมสีแดงมีความเกี่ยวข้องกับเทพเซต พระอนุชาผู้สังหารเทพโอซิริส และพระนามของฟาโรห์เซติที่หนึ่ง พระราชบิดาของฟาโรห์ Ramesses ที่สอง ก็มีความหมายว่าผู้ติดตามของเทพเซต อย่างไรก็ตาม เช็คอันตาดิยอก นักประวัติศาสตร์ชาวเซเนกัล ได้โต้แย้งผลการวิจัยนี้และกล่าวว่า โครงสร้างสันฐานวิทยาของเส้นผมไม่สามารถระบุเชื้อชาติของมัมมี่ได้ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เจมส์แฮร์ริส และเอ็ดเวิร์ด เอฟ เวนเต ศาสตราจารย์กิตติคุณด้านอียิปต์วิทยา ภาควิชาภาษาและอารยธรรมตะวันออกใกล้ แห่งมหาวิทยาลัยชิคาโก ชาวอเมริกัน ได้ทำการตรวจสอบเอ็กซเรย์กะโหลกศีรษะและโครงกระดูกของฟาโรห์แห่งอาณาจักรใหม่ รวมถึงมัมมี่ของฟาโรห์ Ramesses ที่สอง ผลการวิเคราะห์โดยทั่วไปพบความคล้ายคลึงกัน ระหว่างฟาโรห์จากราชวงศ์ที่ สิบเก้า และราชวงศ์ที่ ยี่สิบ ซึ่งอาจมีต้นกำเนิดมาจากลิแวนไทน์ในตะวันออกกลาง นอกจากนี้ ผลการวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ ยังเผยให้เห็นถึงร่องรอยบาดแผลจากการต่อสู้ รอยกระดูกหักจากโรคไขข้ออักเสบและการไหลเวียนเลือดไม่ดี คาดว่าโรคไขข้ออักเสบและโรคกระดูกสันหลังอักเสบยึดติด ซึ่งเป็นโรคข้ออักเสบชนิดหนึ่ง ที่มีการอักเสบของข้อต่อบริเวณกระดูกสันหลังในระยะยาว จนกระดูกสันหลังไปเชื่อมกับกระดูกเชิงกราน ซึ่งส่งผลกระทบต่อบริเวณอื่นๆ ทำให้ฟาโรห์ Ramesses ที่สองทรงมีอาการหลังค่อม ในช่วงทศวรรษสุดท้ายของพระชนชีพ อีกทั้งยังพบรูบริเวณขากรรไกรล่าง อันเกิดจากความบกพร่องทางทันตกรรมที่รุนแรงพอที่จะทำให้พระองค์สิ้นพระชนม์จากการติดเชื้อ หลังจากนั้นในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ มัมมี่ของพระองค์ก็ถูกฉายรังสีเพื่อกำจัดเชื้อราและแมลง ก่อนจะถูกส่งกลับไปยังอียิปต์ จนกระทั่งในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มัมมี่ของฟาโรห์ Ramesses ที่สองก็ถูกย้ายจากพิพิธภัณฑ์อียิปต์ไปยังพิพิธภัณฑ์อารยธรรมอียิปต์แห่งชาติแห่งกรุงไคโร และพระศพของพระองค์ก็ยังคงบรรทมอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนั้นจวบจนปัจจุบัน ล่าสุดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันยี่สิบสาม หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีมนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์ของอียิปต์และสหราชอาณาจักร นำโดยมหาวิทยาลัยไคโรและมหาวิทยาลัยลิเวอร์พูลจอห์นมัวร์ ได้ทำการศึกษาโครงสร้างกะโหลกศีรษะและพระพักตร์ของมัมมี่ฟาโรห์ Ramesses ที่สอง รวมถึงใช้ข้อมูลจากการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ครั้งใหม่ ที่มีความละเอียดมากกว่าเดิม เพื่อสร้างภาพพระพักตร์เสมือนจริงของพระองค์ ซึ่งยืนยันว่ามีความแม่นยำถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงให้เห็นถึงพระพักตร์ที่เรียวยาว กระดูกขากรรไกรหนา ดวงตากลมโต จมูกโด่งเป็นสัน และปีกจมูกค่อนข้างกว้าง ริมฝีปากบนบาง ริมฝีปากล่างหนา และมีผมสีแดงเหมือนชาวยุโรป ดอกเตอร์คาโรไลน์วิลคินสัน นักมานุษยวิทยาจากมหาวิทยาลัยลิเวอร์พูลจอห์นมัวร์ ได้อธิบายถึงการสร้างภาพเสมือนจริงของมัมมี่ว่า ทีมวิจัยได้ป้อนข้อมูลจากการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ลงในซอฟต์แวร์สำหรับสร้างภาพใบหน้าอาชญากร โดยใช้ค่าเฉลี่ยของโครงสร้างกระดูก และความหนาของกล้ามเนื้อใบหน้าของประชากรอียิปต์ในปัจจุบันมาร่วมพิจารณา ส่วนพระเกศาที่เป็นสีแดง ได้มาจากข้อมูลการศึกษาเส้นพระเกศาที่อยู่บนร่างมัมมี่โดยตรง โดยสร้างภาพพระพักตร์ของพระองค์ในวัยชราขึ้นก่อน จากนั้นจึงใช้ซอฟต์แวร์อีกโปรแกรมหนึ่ง ย้อนวัยให้ภาพพระพักตร์กลายเป็นวัยกลางคน ในขณะที่ทรงมีพระชนม์ราว สี่สิบห้า ชันษา นอกจากพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจที่ยิ่งใหญ่นานับประการของพระองค์แล้ว ฟาโรห์ Ramesses ที่สอง ยังทรงมีชื่อเสียงจากบรรดาสิ่งก่อสร้างมากมายที่พระองค์ทรงสร้าง ทั้งพระราชวัง มหาวิหาร รูปสลัก และศิลาจารึก แต่สิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ตระการตาและมีชื่อเสียงมากที่สุด คือมหาวิหารอาบูซิมเบลและราเมเซียม มหาวิหารอาบูซิมเบล มหาวิหารอาบูซิมเบลเป็นมหาวิหารหรืออนุสรณ์สถานแห่งนูเบีย ที่ตั้งอยู่บนริมฝั่งแม่น้ำไนล์ทางทิศตะวันตกของทะเลสาบนัสเซอร์ ทางตอนใต้ของอียิปต์ สร้างขึ้นโดยการเจาะภูเขาทั้งลูก เมื่อประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ปีก่อนคริสตกาล เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแห่งสุดท้ายของฟาโรห์ Ramesses ที่สองและพระนางเนเฟอร์ตารี เพื่อฉลองชัยชนะของอียิปต์เหนือนูเบีย มหาวิหารอาบูซิมเบลประกอบด้วยวิหารขนาดใหญ่ ที่มีรูปหินแกะสลักของฟาโรห์ Ramesses ที่สอง ประทับนั่งบนพระราชบัลลังก์ หันพระพักตร์ไปทางแม่น้ำไนล์ ตรงกลางเจาะเป็นประตูทางเข้า และมีพระรูปของพระราชมารดา ราชินี พระราชโอรส และพระราชธิดาอีกแปดพระองค์ รวมถึงรูปสลักของพระองค์ที่มีความสูงถึง ยี่สิบ เมตร ส่วนวิหารขนาดเล็ก ถูกสร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้พระนางเนเฟอร์ตารี ซึ่งเป็นราชินีอัครมเหสี และใช้เป็นที่บวงสรวงเทพีฮาทอร์ ซึ่งเป็นเทพีแห่งดนตรีและความรัก ภายในวิหารมีทางเดินที่รายล้อมด้วยรูปปั้นเทพเจ้า รูปสลักของฟาโรห์และราชินี แต่ด้วยกาลเวลาที่ยาวนาน มหาวิหารแห่งนี้จึงถูกทิ้งร้างและมีสภาพทรุดโทรม รูปสลักด้านหน้าในลำดับที่สองได้ถล่มลงมาในช่วงที่เกิดแผ่นดินไหว หลังจากนั้น พื้นที่ของมหาวิหารก็จมอยู่ใต้ทะเลทรายซาฮารา และถูกหลงลืมไปตามกาลเวลา จนกระทั่งปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม หรือพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบหก โยฮัน ลุดวิก ไฮเบิร์ก นักประวัติศาสตร์และอารยธรรมตะวันออก ชาวสวิตเซอร์แลนด์ ได้ค้นพบชิ้นส่วนของลวดลายสลักใต้ชายคาของมหาวิหารแห่งนี้ จึงได้กลับไปเล่าให้จีโอวันนี บาติสตา เบลโซนี นักสำรวจชาวอิตาลี และต่อมา เขาก็ได้เดินทางมายังอียิปต์และพบทางเข้ามหาวิหารแห่งนี้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด หลังจากการสร้างเขื่อนอัสวาน ก็ทำให้ระดับน้ำในทะเลสาบนัสเซอร์สูงขึ้น มหาวิหารแห่งนี้จึงจมลงสู่ใต้ท้องน้ำและหายสาบสูญไปอีกครั้ง ต่อมา ทางองค์การยูเนสโกก็ได้ใช้งบประมาณกว่า สี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในการจ้างทีมวิศวกรและคนงานออกแบบ เพื่อตัดมหาวิหารออกเป็น หนึ่งพันห้าสิบ ส่วน และยกขึ้นไปประกอบใหม่บนพื้นที่ที่สูงกว่าระดับเดิมถึง หกสิบห้าจุดห้า เมตร โดยสร้างภูเขาเทียมรูปโดมขึ้นด้วยคอนกรีตเสริมใยแก้ว จากนั้นจึงนำชิ้นส่วนวิหารเข้าไปประกอบให้มีลักษณะเหมือนเดิมทุกประการ และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ราเมเซียม ราเมเซียมเป็นอีกหนึ่งสถาปัตยกรรมที่สำคัญในสมัยฟาโรห์ราเมซิสที่สอง ราเมเซียมเป็นวิหารที่ตั้งอยู่ในเมืองลักซอร์เพื่อเก็บพระศพของพระองค์ โครงสร้างของราเมเซียมเป็นไปตามหลักเกณฑ์มาตรฐาน ของสถาปัตยกรรมวิหารแห่งอาณาจักรใหม่ ประกอบด้วยเสาหิน อาคารที่มีห้องโถงแบบไฮโปสไตล์ พระราชวัง และรูปปั้นฟาโรห์ขนาดมหึมาที่มีความสูงถึง สิบเก้า เมตร น้ำหนักมากถึง หนึ่งพัน ตัน ผนังด้านนอกมีภาพวาดที่รำลึกถึงชัยชนะทางการทหารที่ยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะยุทธการแห่งคาเดช ทางทิศเหนือมีวิหารขนาดเล็กที่สร้างอุทิศแด่พระนางทูยา ซึ่งเป็นพระราชมารดา และพระนางเนเฟอร์ตารี ราชินีของพระองค์ สุดท้ายแล้ว แม้ว่าฟาโรห์ราเมซิสที่สองจะสิ้นพระชนม์ไปแล้วถึง สามพันสองร้อย ปีเศษ แต่ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ในฐานะฟาโรห์ราเมซิสมหาราช ก็ยังคงสร้างความภาคภูมิใจและนำพาความเจริญ ตลอดจนคุณูปการอันยิ่งใหญ่นานับประการให้แก่อียิปต์เสมอมา